การเดินทางของเราในวันนี้ นั่นก็คือการเก็บฉายาซามูไร ในวันที่แสนสุขนั้นข้าคือ ราชาผลไม้ <laughs> ตัดไม่เคยโดนใครเลยที่โดนตีอย่างเดียว <laughs> ตาต่อมา ราชาผลไม้ของเรา <laughs> ยังฟาดมันไม่โดนเลย <laughs> ในเมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว เราก็เปลี่ยนไปเล่นซึกุจาน่าแบบคู่แล้วกันไอ้เหี้ย สู้ไม่ไหว <laughs> ปั๊บปั๊บปั๊บ ฟาดฟันไปหนึ่ง แล้วจังหวะนี้ว่าไงเรียบร้อย แป๊บหนึ่งนะผมขอกินอมฮอนให้เสร็จก่อน ช็อกโกแลตคือดี เอาละครับ นี่ไง เรียบร้อยครับ เป็นเพื่อนของเราแล้วก็เก็บไปได้ แล้วจังหวะนี้เอ็งจะหนีไปไหน นี่ไง โอ้โห ฟาดฟัน แบบ ลมล้วน <laughs> อุ้ย ฝ่ายตรงข้ามมันเกิดมา อุ้ย อึ อึ แตก สวยงามมากเพื่อน มึงคือตัวแบก เอาละครับ เซิร์ชอยู่คนเดียว เพื่อนหายแล้วเองอ่ะ ไอ้นี่แม่งกดอีโมจิอยู่ได้ ไอชิบหายแม่งเหมือนมึงว่างไงไอ้เหี้ย วันๆกดแต่อีโมจิไอ้ โอ้โห ฟาดฟัน ลม ลมทุกดอก แล้วบอกโคตรเก่ง <laughs> นี่ไง เฮ้ย จะฮิวครับ ยังไม่ตาย ยังอึดอยู่ แล้วจังหวะนี้ โอ้โห เพื่อนของเราแม่งเก่งจริงว่ะ ชี้เหี้ย ถ้าไม่ติดว่ามันกดอีโมจิบ่อยนะ กูรำคาญด้วย <laughs> เอาดิ ชับ ลุยแม่ง ลุยแม่ง เป็นไงล่ะ ฟาดฟันไม่พลาด ในเมื่อมันมาถึงตรงนี้แล้ว โอ้โห นักปราบผลไม้ อ้าว โดนปาด ปาด เรียบร้อย ติด1ใน2นะ เอ้า ไม่รอดแล้ว โอ้โห มึงกะไม่ให้กูรอดเลย นักตัดหญ้าของเรานี่ ผมบอกเลยว่าเล่นมาหลายชั่วโมงมากนะ จากเล่นไปเล่นมาได้ประมาณ 1,040 กว่าถ้วยนี่แหละ หลังจากนั้นเนี่ย นักตัดหญ้าของเราก็จมดิ่ง กลับไปที่เดิมไอ้ชิบหาย วันนี้วันดีทุกคนสุขสันต์ โจมตีใส่กัน แต่ว่ากูยังไม่ตาย เราไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ หน้าที่ของเราคือห้ามตาย <laughs> ห้ามตายก่อนเวลา อุ้ย อุ้ย ฮิวกลับมา อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่ยิงแรงชิบหายเลย โอ้โห แม่งตึงด้วย ตึงโป๊ะเลย เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กับสกิน งูจงอางยักษ์ โอ้ย ติดห่าอะไรเยอะแยะเนี่ย ไล่ตาม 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 ชัว ล่วงเลย ลงเป็นนอนกอง ข้าคืองูจงอาง งูจงอางเดินได้ <laughs> งูจงอางไฟฟ้า เอ้ย งูจงอางแม่เหล็ก เอ้ย เหล็กไหล Lightsaber นี่ก็สวยใช้ได้เลยนะ เอ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็แบ่งไม่แบ่งหาอะไรเลย เก็บอยู่คนเดียว เอ้ย สวยสวยสวย สวย โจเจ โจเจ แม่งเล่นอยู่คนเดียวชิบหาย เอาละครับ เกมสุดท้าย เกมนี้เราจะได้ฉายาซามูไรมานั่นเองนะครับ เป็นฉายาที่ ใช้เวลาเก็บประมาณหนึ่งเลยนะครับ คือผมไม่ได้ขยันเนี่ย บอกเลยว่า ซุ่มโจมตี มึงเจองูฉก ไม่ดิ งูจงอางแบบ รัดคอตายเลย เกมนี้นี่รูปทรงเหมือน จะหน่วงๆจะช้า นั่นหมายความว่า แม่งไม่ฆ่ากันไอ้สัส ชัดเจน ณ ที่แห่งนี้ มี <coughs> งูจงอางตัวหนึ่ง มันซึ่ง เดินไปหาเพื่อน โอ้เพื่อนพ้องโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ครับโอ้ โอ้ หมอนี่มันแตกแยกว่ะ มันแตกแยกนี่ไงมึงโดนลูกพี่กูจัดการนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวกูจัดการเองเพื่อนนี่ เป็นไง บอกแล้วอย่าแตกแยก ดูลูกพี่กู โชว์โหดละ อุ้ม ปัก ลูกพี่กูมึงดูมึงดูโอ้โห ไอ้เหี้ย โคตรดุดัน นี่ไง ว่ายังไง จงอางตัวนี้กำลังรอเวลาอยู่ กำลัง เอาจะตายแล้วจะตายแล้ว เราเป็นคนดีอย่าเพิ่งสอยพวกมัน นี่ไงโอ้โห เป็นไงล่ะเอามันกลับมาว่ะ นี่ไงกูใส่ให้กูใส่เย็บยับยั่วยั่ว มั่วไปหมด ไอ้ เอาไปเอามาถ้วยกูเหลือแค่นี้เอง กำไรอยู่เนาะ แต่สิ่งที่ได้ก็คือฉายานั่นเองนะ ฉายา ซามูไร นี่ ฉายาผู้เล่นใหม่ซามูไร สามารถแสดงฉายานี้บนการต่อสู้ได้ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้